สวัสดีครับกับผมนายรัชนีเกรัตน์เลขที่เก้ามสี่ทับสี่วันนี้จะมาสัมภาษณ์บุคคลต้นแบบครับนี่คือบุคคลต้นแบบของผมนะครับก็คือคุณครูนิติการนวพงษ์รัตน์ครับ
ค่ะเมื่อกี้น้องอาจจะเล่นมุกนะคะคุณครูชื่อครูทิติการณวพงษ์รัตน์นะคะก็ครูสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะก็สอนทั้งในสายวิทย์แล้วก็สายศิลป์ค่ะ
อ่า ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับอ่าคำถามข้อหนึ่งนะครับก็คือ อยากจะให้คุณครูแนะนำประวัติส่วนตัวแล้วก็ประวัติการอ่าการทำงานครับ
ประวัติส่วนตัวของครูนะคะครู บรรจุนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะที่โรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุงจังหวัดกระบี่นะคะแล้วก็ย้ายมาที่โรงเรียนสตรีทุ่งสงเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะปัจจุบันนะคะก็เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษานะคะแล้วก็ จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีทุ่งสงนี่แหละนะคะส่วนในระดับปริญญาตรีเนี่ยจบจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะคะปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยบูรพาคณะศึกษาศาสตร์นะคะเอกบริหารการศึกษาค่ะ
ครับแล้วอ่าข้อสองนะครับ คุณครูมีแนวทางอะไรในการอ่าดำเนินชีวิตบ้างครับ
แนวทางในการดำเนินชีวิตส่วนใหญ่ก็จะยึดหลักของความเป็นจริงกับเหตุผลไม่ได้มีเป็นคำคมอะไรที่แบบว่าต้องมาแบบกะเกณฑ์มากมายนะคะส่วนใหญ่ก็จะยึดในเรื่องของเอ่อความมีเหตุแล้วก็มีผลนี่แหละค่ะแล้วก็เอ่อที่สำคัญเลยก็คือวางเป้าหมายชีวิตเอาไว้นะคะแล้วก็เดินไปตาม step อันไหนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเอ่อ พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่มีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ได้ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะก็ยินดีจะรับฟังปัญหาในทุกปัญหาเพื่อที่จะแก้ไขเพราะฉะนั้นมันก็นำมาใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเพราะว่านอกเหนือจากส่วนตัวที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วมันก็ยังก็คือพร้อมที่จะรับฟังนักเรียนทุกคนเพื่อที่จะได้ปรับตัวเองไปพร้อมกับนักเรียนด้วยค่ะ
ครับอ่าข้อที่สามนะครับ ถ้าคุณครูมีปัญหาหรืออุปสรรคในการทำงานคุณครูจะมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างครับ
สำหรับปัญหาแล้วก็อุปสรรคนะคะในการทำงานเนี่ยคือก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานทุกทุกหน้าที่ทุกการทำงานย่อมเจอปัญหากับอุปสรรคแตกต่างกันออกไปอยู่แล้วนะคะมันไม่ได้คือไม่ได้มีการวางแผนหรือว่าเตรียมการรับมือไว้ล่วงหน้าแต่ว่าวิธีการที่ดีที่สุดในการที่จะรับมือก็คือสติ ส่วนใหญ่ก็คือจะตั้งสติก่อนแล้วก็ลองมานั่งวิเคราะห์ซิว่าปัญหาเนี้ยมันเกิดจากอะไรแล้วเราพอจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรได้บ้างนะคะ ทุกปัญหาเนี่ยมันจะมีวิธีการแก้ไขของมันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราพยายามแก้ไขด้วยตนเองแล้วแล้วมันอาจจะประสบความสำเร็จได้ไม่มากพอก็เป็นเรื่องธรรมดาที่อาจจะขอความช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างบุคคลในสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคไปได้หลายๆอย่างค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้สาระความรู้เยอะมากเลยนะครับก็ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ